สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูการปลูกคุณนายตื่นสายครับปลูกอย่างไรให้ดอกมันดกครับปลูกอย่างไรให้มันอยู่กับเราได้ยืนยาวครับที่จะไม่ยุบตายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายหัวมีคำตอบให้ครับทำอย่างไรให้มันสวยแบบนี้ครับแล้วให้อยู่กับเรานั้นคงทนคงนานครับนายหัววันนี้จะมาบอกครับว่าวิธีการปลูกนั้นปลูกอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับเราก็หักกิ่งพันธุ์นะครับยาวประมาณสี่นิ้วนะครับก็คือสี่ข้อนิ้วครับวัดไปเลยครับข้อนิ้วเราเนี่ยครับถ้ายาวมากมันก็ไม่ดีนะครับเพราะมันจะล้มมันจะเพะมันจะเลื้อยได้ไวนะฮะทำให้มันหนาแน่นเกินไปครับเราเอายาวแค่นี้ก็พอครับแล้วระยะห่างเท่าไหร่ละนายหัวระยะห่างนะครับเหมือนที่บอกครับประมาณหนึ่งคืบนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้เพราะคุณนายตื่นสายครับเขาจะเป็นพุ่มใหญ่นะครับถ้าหากว่าปลูกลงดินแบบนี้ครับเขาจะกระจายได้ไวนะฮะแล้วก็ระยะเวลาการเติบโตครับประมาณหนึ่งเดือนครับคุณนายก็โตเต็มพรึบแล้วนะครับถ้าหากว่าเราปลูกชิดเกินไปนะครับทำให้ อากาศเนี่ยระบายไม่ดีครับทำให้รากเน่าโคนเน่าได้นะครับพอผ่านไปครับประมาณสักสิบกว่าวันครับนี่จะเป็นแบบนี้แล้วครับมันเริ่มแตกกอแล้วครับเห็นไหมครับพอเริ่มแตกกอนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับสูตรสิบห้า สิบห้านะครับผ่านไปสักสิบห้าวันเนี่ยเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเลยครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ต้นมันแข็งแรงนะครับรากสามารถเดินสามารถ ให้ลำต้นเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็มันอวบมันโตไวนะครับน้ำนะครับถ้าหากว่าอย่างนี้ครับละเลงน้ำได้ครับไม่มีปัญหานะครับในช่วงสิบห้าวันแรกหรือว่าสามสิบวันแรกเนี่ยรดน้ำไปเลยครับเต็มที่เลยครับช่วงนี้เห็นไหมครับมันเริ่มแตกแล้วนะครับพอมันแตกอย่างนี้เห็นไหมครับมันออกทุกอนูเลยแล้วกอใหญ่แน่นอนครับพอกอใหญ่เนี่ยมันจะมาถึงกันหมดเลยครับพอมันถึงกันหมดเลยเนี่ยอากาศมันไม่มีถูกไหมครับด้านล่างเนี่ยเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นพืชคลุมดินไปหมดเลยนะครับไม่มีช่องระบายอากาศคราวนี้ครับเราให้น้ำน้อยลงครับเพราะว่าความชื้นในดินน่ะมันระเหยช้านะครับพอมันระเหยช้าเนี่ยถ้าเราให้น้ำเยอะเนี่ยรากเน่าโคนเน่าได้มิฉะนั้นครับเราให้น้ำน้อยลงครับถ้าหากว่ามันคุมพื้นดินหมดแล้วนะครับดูว่าใบก้านมันคุมหมดแล้วเนี่ยแบบนี้ครับเราให้น้ำน้อยลงครับพอให้น้ำน้อยลงครับคราวนี้ครับดอกมันจะโตครับดอกมันจะใหญ่ครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ามันจะไปสร้างดอกครับถ้าน้ำเยอะเนี่ยมันจะไปสร้างลำต้นนะครับสร้างรากนะครับมัวแต่คายน้ำนะฮะไม่ได้สร้างดอก เราต้องให้น้ำพอเหมาะครับคราวนี้น้ำวันละครั้งพอครับถ้ามันคุมดินเต็มแบบนี้แล้วนะครับเราไม่ต้องให้น้ำเยอะเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้มันไปสร้างเกสรไปสร้างดอก แล้วดอกจะโตนะที่สำคัญเราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงดอกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหลักการแค่นี้แล้วจะได้นะครับก็คือเราต้องหาปุ๋ยครับบำรุงดอกไปที่ร้านเกษตรครับเหมือนที่บอกครับว่าซื้อตัวกลางสูงนะครับบอกว่าซื้อผมจะไปใส่ดอกนะเกินห้าสิบครับตัวกลางนะมันมีอยู่สามค่าแต่ไปบอกอย่างนี้ร้านเขารู้ครับ <laughs> นายหัวก็ไม่รู้จะแนะนำอย่างไรครับ ก็ต้องบอกตรงๆแบบนี้ครับ ตามภาษาชาวบ้านนะฮะพูดกันแบบบ้านๆก็เลยแนะนำอย่างนี้ไปนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ใครได้ประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์นายหัวด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามนายหัวสำหรับคลิปนี้นายหัวไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่มารับชมนายหัววันนี้บ๊ายบายครับ